ค่ะ วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่เก็บแปะก๊วยจากต้นนี้ เพราะว่า ลูกดกๆร่วงเกือบหมดแล้วเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าลูกมั้งค่ะ เพราะว่าเมื่อสองวันที่แล้วลมแรงมาก ไม่รู้ว่าพายุเข้าที่ไหนนะคะ พอเดินมาอะไรกันเนี่ย มาดูตามพื้นค่ะ อยู่ใต้ใบนั่นน่ะ มีแต่กิ่ง มีแต่แปะก๊วยนะ ก็จะเก็บเลย แต่ว่าถ้าหากบางช่วงต้องปิดเสียงนั้น เพราะว่ามันจะมีดนตรีนะคะ โอ้ย เสียดายถังที่เคยเอามาเก็บแปะก๊วยหาไม่เจอ เก็บใส่ถังมันจะเร็วแล้วก็ง่ายกว่าเก็บใส่ถุง ความเย็นยังพอทนได้ นี่ดีนะที่หล่นลงมาเยอะเลย แล้วคนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาเมื่อกี้ผู้หญิงคนหนึ่งเขาจูงหมามาเขาบอกว่า เนี่ยมันเป็นผลเป็นลูกไม้ที่เหม็นมาก เธอชอบเหรอ บอกว่าใช่ฉันชอบกิน ก็เลยบอกว่าต่อไปต้นนี้ไม่ส่งกลิ่นกลิ่นเหม็นแล้วนะ เพราะว่าหล่นลงมาหมดแล้ว <laughs> แล้วก็มีผู้หญิงจีนคนหนึ่งเขาเดินมากับสามีเขา เขาก็เห็นตอนที่กำลังเก็บอยู่เนี่ยค่ะ เขาส่งยิ้มมาให้ พอเขาเดินกลับมาเขามาถามว่า เธอเอาไปทำอะไรกิน ก็เลยบอกว่าเอาไปต้ม แล้วกินดิบได้ไหม ก็บอกว่ามันมีคนกินดิบนะ กินเม็ดดิบเนี่ย แต่ว่าไม่แนะนำ ควรต้มให้สุกก่อน บอกเขาไปแบบเนี้ย ไม่น่าเชื่อว่าเขาไม่รู้จัก ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเขาไม่รู้จัก การ การกินเนี้ย ทั้งๆที่ ที่ โอ้ ไม่พูดดีกว่า ทุกวันนี้จะพูดอะไรกลัวแต่มันผิดกฎค่ะ ไม่พูดดีกว่า ถ้าเย็นกว่านี้เก็บนานไม่ได้มันจะปวดมือ แต่วันนี้ความเย็นยังทนได้ เพราะว่าอุณหภูมิประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบสาม ฟาเรนไฮต์ ฟาเรนไฮต์ <laughs> ใบเหลือง สวยสวย ยิ่งถ้าตามถนนที่เขาปลูกแปะก๊วยไว้หลายๆต้นนะคะ มองไปมันจะเป็นเหลือง มันสวยน่ะ มันจะมีทั้งเสียง มันจะมีทั้งเสียงคนพูดแล้วก็เสียงรถนะคะ แต่อย่ามีเสียงดนตรีเลย อย่ามีเสียงเพลงจากรถเลย ไม่อยากตัดต่อวิดีโอค่ะ แต่เมื่อกี้เสียงระฆังจากโบสถ์เนี่ยไม่รู้ว่าผิดกฎ YouTube หรือเปล่า โอ้ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าจะเต็มถุงนี้ละ นั่งนานๆ <laughs> นั่งนานๆ เมื่อยเมื่อย คนแก่นั่งนานไม่ได้ อุ๊ย อ่างล้างจานเต็มค่ะ ซิงค์ในครัวเต็ม เออ ตันเลยค่ะเนี่ย ทุกครั้งเลย ทุกปีเลยค่ะ ล้างเม็ดแปะก๊วยเนี่ย เพราะว่าเนื้อมันเหนียว เนื้อมันเหนียวหนืดๆค่ะ มัน มันไม่น่าเชื่อว่ามันทำให้ซิงค์ตัน เอ๊ะ เสียงระฆังจากโบสถ์มีลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะ เม็ดโตนะเนี่ย ที่บีบแล้วต้องโยนไปที่อื่นไม่งั้นแล้วมันมา มันมาบังลูกที่ว่ายัง ยังไม่ได้บีบค่ะ จะทำให้เสียเวลา มีน้องคนหนึ่งที่เป็น เพื่อนของพี่ที่เก็บแปะ โอ๊ย เดินเก็บเห็ดด้วยกันค่ะ เขาชอบเอาไปใส่ข้าวต้มเวลาเขาทำข้าวต้มน่ะ แปะก๊วยเนี่ยค่ะ เขาชอบมากเลย เมื่อวานนี้ก็เอาไปฝาก เดี๋ยวพี่เขาก็เอาไปให้น้องคนนั้นน่ะค่ะ ส่วนพี่คนนั้นบอกว่า พี่จะเอาไว้กินสดๆ พี่จะเอาไว้กินดิบๆ มันอร่อยเหมือนเม็ดบัวแกว่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาบอกมัน มัน มันมีพิษนะคะ ถ้าหากกินดิบน่ะ ภาพมันจะสั่นนะคะ เยอะมาก เยอะมากๆเลยอะ ตอนไปล้างนี่สิ ล้างยากจริงๆ นาน ล้างนานค่ะเนี่ย ถ้า ถ้าเนื้อที่ ที่ร่อนออกเนี่ย ถ้าล้างไม่เกลี้ยงแล้วมันจะเหม็น โอ้ย ภาพสั่นหน่อย ไม่หน่อยละ ภาพสั่นนะคะ ต้องขอโทษ ต้องขออภัย ดูสีสิ สีสวยจังเลยใบอ่ะ แต่ลองแล้วกินดิบๆอ่ะ เม็ดดิบๆนะ อร่อยกว่าต้มอีก เคยเอาไปอบ มันก็กรอบนะ เอาไปอบนะคะ แต่ว่าเคยเอาไปคั่ว มัน มัน มันไม่สุก คั่วนานก็ไม่สุก คั่วน่าจะหอมกว่าค่ะ ดูสิ สิบนาทีเพิ่งได้แค่เนี้ย ได้นิดเดียว เพราะว่ามัน มันมือเดียว เนี่ยค่ะ อยู่ตรงมุมนั้นน่ะ เต็มไปหมด แล้วอยู่ใต้ท้องรถนี่อีกค่ะ ข้างหลังเนี่ย มันจะเป็นรถที่จอดอยู่เป็นหลายคันเลยข้างหลังเนี่ย ใต้ท้องรถมีแต่แปะก๊วย ต้นอื่นเนี่ยโหยคงเต็มหลังคารถเลย มันมีหลายต้นอยู่ในย่านนี้ค่ะ เก็บต้นเดียวนี้ก็ไม่หวาดไม่ไหวแล้ว มันเยอะ ที่ผู้หญิงจีนเอาไปขายนั่งขายอยู่ที่ไชน่าทาวน์ค่ะ ที่กระเทาะเปลือกน่ะ เป็นกล่อง to go เวลาเราไปซื้อซุปในร้านอาหารนะคะ กล่อง to go เล็กน่ะ ห้าเหรียญนั่นน่ะ ถูกนะนะว่าถูกนะนั่นน่ะค่ะ เขานั่งกระเทาะเปลือกออก คือเอาไปต้มใช้ได้เลยอ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอต่อไปขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ก็จะเก็บต่อไปให้ได้มากที่สุดวันนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ